สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Shopee อยู่นะครับ แล้วก็อยากจะ logout ออกจากบัญชีของเรานะครับ บนแอป Shopee เนี่ยก็ทำได้ไม่ยากเลย มาดูกันเลย อย่างแรกนะครับในแอป Shopee ของเพื่อนๆเนี่ยตรงทางด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงที่นิ้วผมชี้เนี่ยให้เพื่อนๆกดลงไปที่เมนูฉันได้เลย จากนั้นในหน้านี้นะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดเลยครับผม ให้ไปที่เมนูตั้งค่าบัญชีตรงนี้นะครับ แล้วก็ในหน้านี้ให้เราเลื่อนลงมาทางด้านล่างสุดเลยครับผม เขาจะมีเมนูที่ชื่อว่าออกจากระบบตรงนี้ ให้เรากดแตะลงไปหนึ่งที เขาก็จะถามนะครับว่าต้องการออกจากระบบใช่หรือไม่นะครับ เราก็กดไปที่ใช่ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับผม เขาก็จะรีแอป Shopee เปิดขึ้นมาใหม่ให้เราอีกหนึ่งรอบ เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเราลองกดเข้ามาดูนะครับ เราก็ต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบใหม่นั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ